กินไปไทยหรั่งค่ะ วันนี้ยายมานำเสนอเมนู ข้าวห่อไข่ ซึ่งเป็นข้าวผัดใส่โคชูจังนะคะ แล้วก็ใส่อะไรหลายๆอย่าง มาดูกันค่ะว่ายายทำยังไง ค่ะ ไปดูเลยค่ะ <laughs> ค่ะ นิดหน่อย1ช้อนชานะคะ น้ำมัน ยายก็จะมีแฮมนะคะ ไส้กรอก หอมสด ขิง กระเทียมค่ะ ส่วนประกอบนะคะ และที่สำคัญคือโคชูจังค่ะ คือพริกของญี่ปุ่น เอ้ย ขอโทษค่ะ พริกของเกาหลีนะคะ ยายก็จะใส่ไปสักประมาณ1ช้อน 1-2 ช้อนชาค่ะ ลักษณะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นครีม ถ้าใครไม่มีก็ใช้ ซอสมะเขือเทศเคชชับธรรมดาค่ะ แต่ยายอยากให้สีเขาสวย ยายก็เลยอยากใส่โคชูจังนะคะ จากนั้นยายก็จะใส่ กระเทียม ขิง ไฟยายมี6เบอร์ ยายก็จะเปิดเบอร์4นะคะ เพื่อที่จะให้ขิงกับกระเทียมเขาหอมค่ะ จากนั้นยายก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ก็คือแครอทกับ ถั่วญี่ปุ่นนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นยายก็จะใส่โคชูจังนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ซีอิ๊วค่ะ อันนี้เราลดไฟลงนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วคิโคแมนนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ซีอิ๊วธรรมดาค่ะ คนอ Denmark นะคะ น้ำตาลค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มไฟค่ะ ยายปิดไฟแล้วค่ะ ยายก็จะชิมดูนะคะคราวนี้ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย สุดท้ายสุดเลยนะคะ พอเราปิดไฟลงเราก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวต้นหอมเขาก็สุกเองนะคะ ในข้าว นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาห่อไข่ค่ะ คราวนี้มาทำไข่นะคะ ยายก็จะใช้กระทะเดิมค่ะ เอาไปล้างแล้วก็ พักข้าวไว้ค่ะ
ยายก็จะใช้ไข่นะคะ2ใบใครจะใช้3ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ อยากได้หนาก็ใส่3นะคะ
จะใส่นมด้วยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ นมจืดธรรมดาค่ะ แล้วก็คาโน Denmark นะคะนิดหน่อย นี่แหละค่ะก็ตีพอให้เข้ากันนะคะก็พอแล้วยายก็จะเอาไปทอดเลยค่ะ แทนที่ยายจะหันกระทะเข้าตัวใช่ไหมคะยายจะหันกระทะไปทางนี้ค่ะ เพื่อที่เวลายายตลบ ไข่ใส่จานนะคะก็จะได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะก่อนอื่นเราก็จะใช้เนยนะคะคือ1ช้อนชาค่ะ ค่ะแล้วก็คนกระทะเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ไข่ ลงไปอยู่ข้างล่างนะคะไข่ดิบลงไปอยู่ข้างล่างข้างบนก็จะได้สุก เอาไข่สุกขึ้นมาไว้ ก็เหมือนเราทำไข่อันนี้แหละค่ะ แต่คราวนี้ยายใช้กระทะไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ร่อนเข้าไปค่ะจากนั้นก็ปล่อย แป๊บเดียวนะคะไม่นาน นี่ค่ะพอเขาอยู่ตัวแล้วคราวนี้ พอเริ่มเป็นวุ้นงี้แล้วใช่ไหมคะยายก็จะใส่ข้าว ลงไปค่ะ ใส่ข้าวมาทางกระทะนะคะมาทางด้ามกระทะค่ะข้าว จากนั้นเราก็จะ ใช้ตะเกียบนะคะค่อยๆแซะค่ะ ค่อยๆแซะแซะทุกด้านเลยนะคะแซะแซะแซะไปเรื่อยๆอุ้ยแตก <laughs> นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะตะแคงกระทะเข้าหาตัวเองนะคะเข้าหาตัวเราเองเขี่ยไข่ลงมานะคะ เขี่ยลงมา นี่ค่ะเขี่ยลงมาหาตัวเราเอง เขี่ยมาทางนี้ค่อยๆเขี่ยนะคะ นี่ค่ะม้วนลงมา ต้องตะแคงเขาลงนี้ค่ะ นี่ค่ะจากนั้นเราก็จะไปเทใส่จานเลยนะคะนี่ค่ะเทลงไปเลย สวยไหมคะ ค่ะเราก็จะจัดให้ตรงไหนแตก จากนั้นเพื่อความสวยงามยายก็จะ ราดด้วย ซอสมะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วมากินกันค่ะ เสร็จแล้วมากินกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายผ่าให้ดู อุ้ยยายไม่อยากทำลายเลย สวย นี่ค่ะ ข้างในก็ สวยนะคะ จะเป็นสีแดงสวยดี ทำให้ลูกๆ <laughs> เต้าๆทานวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวยายชิมก่อน <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย อันนี้ยายทำเป็นอันแรกนะคะ จะสังเกตดู ไข่จะด้านแล้วก็ เป็นลักษณะสีน้ำตาลไม่สวย จะไม่มันเหมือนตัวนี้ เพราะว่ายายใช้น้ำมันค่ะ ก็เลยได้ไม่สวย แต่พอยายไม่ใช้น้ำมัน ใช้เนยสวยค่ะ เนื้อ อยากให้ดูเนื้อไข่ แต่มองไม่เห็น ขออภัยด้วยค่ะ <laughs> อยากเห็นอยู่คนเดียว หอมโคชูจัง มีคำถามถามยายมาหลายคำถามเลยนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรล่ะ ขอโทษนะ ผมจะ หน่อไม้ฝรั่ง ยายหน่อไม้ฝรั่งดิบกินได้ไหม ยายกินได้ค่ะ แต่ยายอยากแนะนำให้ต้มก่อนนะคะ เพราะต้มแล้วเขาจะดีกว่ากินดิบ จะได้วิตามินเยอะกว่า แร่ธาตุเยอะกว่านะคะ แล้วก็อนุมูล แล้วก็สารอนุมูล สารต้านอนุมูลอิสระ ที่ว่าป้องกันมะเร็งค่ะ จะเยอะกว่าเมื่อเราต้ม หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ยายก็ไปหาอ่านมาค่ะ <laughs> แต่นานๆกินทีกินได้ค่ะ เพราะยายขี้เกียจต้ม ยายซื้อมายายก็ล้างๆแล้วก็กัดกินเลย แต่ข้าวหลังยายจะต้มค่ะ อร่อย นานแล้วยังไม่ได้กินข้าวผัด เดี๋ยวยายจะลองกินอันนี้ดูด้วย กินตัวเนี้ย ไข่นุ่มๆค่ะ ยายมี เคล็ดลับอีกอย่างนึงจะบอกนะคะ ถ้าใครทำแล้วไข่ติดกระทะ แสดงว่ากระทะไม่ร้อน จะต้องเผากระทะก่อนค่ะ กับน้ำมันกับเนยก่อนนะคะ จนควันขึ้น แล้วก็เช็ดออก แล้วก็ตั้งไฟใหม่ จากนั้นก็ เปิดไฟเบาๆ แล้วก็เทไข่ลงนะคะ ไม่งั้นไข่ติดยายทำมาละ2รอบแล้วค่ะ อย่าซิมเบิง <laughs> คนบางคนกำลังอ้าปากยายกินได้อีกเหรอ <laughs> อย่าซิมเบิง <laughs> กินหมดนี้ยายก็ตาเหลือกตัวเนาะ คอเลสเตอรอลก็จะตันตายแล้วเนาะ <laughs> ไข่ไม่นุ่ม Coconut water มาจากไหนเอ่ย โอ้ยอ่านก็ไม่ได้ ตัวหนังสือน้อยน้อย ขอให้เป็น thailand แล้วกัน เวียดนาม เวียดนาม ภาษาเวียดนาม เวียดนามค่ะ ของเวียดนาม ทำไมของไทยไม่ส่งมามั่งคะ ส่งของไทยมายายจะซื้อกิน โอ้ ก็เหมือนกันเลยค่ะ 50 บาท ได้ค่าโฆษณาไหม <laughs> โอ้ย มีแรง เจอกันใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ